เอานี่ถ่ายมุมกว้าง มุมให้เห็นกัน มันมีห้าช่อง
ไปขวาเลย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับ ขอบคุณครับ สมศักดิ์ ชื่อเกิดในอำเภออินทร์บุรีครับ
เรือมานะครับ
พี่ทำไงก็ได้ให้เรือลำเนี้ยไปอยู่ข้างหน้าลำนี้ เดี๋ยวหลังเข้า
โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ เอานี้ครับเข้า
เอาผลักหัวออกเลย
ออกเลยครับผลักหัวออก โอเคพี่บายออกได้เลยครับ
สาวสาวไปหน้าหน่อย
พร้อมนะครับหนึ่งสอง พร้อมนะครับพร้อมครับหนึ่งสอง